ในครัวไม้หลังเล็กๆ ที่อบอวลไปด้วยกลิ่นขนมปังและผลไม้แห้ง มีโถน้ำผึ้งใบหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะ ไม่นาน ฝูงแมลงวันก็บินผ่านมา พวกมันได้กลิ่นน้ำผึ้งที่หอมหวาน ชวนให้ใจเต้นแรง เสียงแมลงวันพึมพำกันเบาๆ หืม กลิ่นอะไรหอมจังนะ ใช่แล้ว ต้องเป็นน้ำผึ้งแน่ๆ รีบไปลองกันเถอะ แล้วพวกมันก็บินวนอยู่รอบโถ ตาลุกวาวด้วยความอยากลิ้มลอง แมลงวันตัวหนึ่งอดใจไม่ไหว บินตรงลงไปที่ปากโถทันที มันชิมน้ำผึ้ง แล้วก็อุทานขึ้นด้วยความสุข โอ้โห ช่างหวานอร่อยอะไรเช่นนี้ เหมือนสวรรค์ของพวกเราเลยนะเพื่อนๆ เมื่อเพื่อนๆได้ยินเช่นนั้น ก็ต่างพากันพุ่งตัวลงไปด้วยความโลภ ขาของมันแตะโดนน้ำผึ้งเหนียวหนืด ปีกของมันก็พลันติดอยู่ในนั้น แมลงวันพยายามดิ้น พยายามกระพือปีก แต่ยิ่งดิ้นก็ยิ่งจมลึกลงไปในโถน้ำผึ้ง เพื่อนๆตัวอื่นๆก็เหมือนกัน แรกๆพวกมันยังหัวเราะสนุก แต่ไม่นานเสียงหัวเราะนั้นก็กลายเป็นเสียงร้องด้วยความตกใจ ทีละตัว ทีละตัว แมลงวันก็ติดอยู่ในโถน้ำผึ้ง ไม่มีใครสามารถบินกลับออกมาได้เลย น้ำผึ้งที่หอมหวานกลับกลายเป็นกับดักร้ายแรง ความสุขเพียงชั่วขณะกลายเป็นจุดจบของชีวิตพวกมัน นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า อย่าหลงมัวเมาในสิ่งที่หอมหวานเพียงชั่วครู่ อย่าปล่อยให้ความโลภความอยากได้ครอบงำใจของเรา เพราะความสุขที่มากเกินไป อาจนำมาซึ่งหายนะใหญ่หลวง
บินบินบินแมลงวันน้อย บินบินบินตาใสโต บินวนมาเจอโถน้ำผึ้งชิมแล้วร้องว่าโอ้หวานจังเลย
แมลงวันบินมาหาอาหารเกาะขอบโถน้ำผึ้งหัวเราะเบิกบานเพลินเพลินเพลินกันยกใหญ่ ตาเป็นประกายร้องว่าอร่อยจัง
บินบินบินแมลงวันน้อย บินบินตาใสโต บินวนมาเจอโถน้ำผึ้งชิมแล้วร้องว่าโอ้หวานจังเลย แต่พอกินมาก ปีกก็ติดหนืดเหนียว บินเท่าไรก็ยิ่งเหนื่อยแรงหมดไป
เด็กเด็กฟังนะ อย่ามัวเพลิดเพลิน ความสุขชั่วครู่ บางทีอันตราย
บินบินบินแมลงวันน้อย บินบินบินตาใสโต เรียนบทเรียนจากโถน้ำผึ้งรู้จักพอเพียงจะไม่พลาดอีกเลย บินบินบินแมลงวันน้อย บินบินบินตาใสโต บินวนมาเจอโถน้ำผึ้งชิมแล้วร้องว่าโอ้หวานจังเลย